ทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในแอป cashtree นะหลังคลิปที่แล้วเราได้อัปเดตการถอนไปหนึ่งบาทนะครับมันอาจจะไม่ได้เยอะนะสำหรับใครที่จะทำการเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปณปัจจุบันยังสามารถถอนได้ปกติอยู่วันนี้ก็จะมาอัปเดตสำหรับการถอน ห้าพัน บาทนะครับว่า มีแนวโน้มที่จะสามารถถอนได้ไหมหลังจากที่เราได้ทำการเล่นไปจากเกมอื่นๆแล้วนะครับเราจะมาวิเคราะห์กันนะสำหรับใครนะครับ ที่จะทำการถอน ห้าพัน บาทนะครับตรงนี้ดูเม้นต์ใต้ล่างคลิปนะครับก็จะมีคนเล่นก่อนเราไปแล้วมารีวิวให้ฟังหน่อยละกันว่าเป็นยังไงบ้างนะซึ่งตรงนี้นะครับเราจะไม่ได้เล่นนะครับจนถึง ห้าพัน บาทเลยนะซึ่งมันอาจจะไม่สามารถถอนได้ซึ่งเกมนี้นะครับที่เราจะทำการเล่นนะก็จะเป็นแอป cashtree ที่เป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวนั่นเองอ่าแอปทดลองก่อนเปิดตัวเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูนะใช่ไหมไม่น่าใช่เว้ยทุกคน ใช่ไหม แอป cashtree อ่านี่ใช่อยู่นะเฮ้ยใช่ไหมไม่น่าใช่ cashtree นะ cashtree cashtree อ่านี่มาแล้วแอป cashtree ของเราไม่มีลิงก์ให้นะมีแค่ชื่อตัวเกมเท่านั้นนะมีแค่ชื่อตัวเกมเท่านั้นและเป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวคนเล่นไปประมาณอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนกว่าคนแล้วนะครับณปัจจุบันยังสามารถถอนได้อยู่นะตัวที่เป็นหนึ่งบาทนะครับซึ่งคุ้มมากๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวที่เราจะทำการถอนนะครับจะเป็น ห้าพัน บาทที่เราจะมาดูกันนะครับมีทั้งหนึ่งบาท ห้าพัน บาทแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่ง หนึ่งหมื่น บาทของเรานะครับเราได้ทำการถอนไปแล้วเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูปกติแล้วนะครับถ้าเรากดคลิกเข้าไปนะครับตรงหน้าจอของผมนะครับจะไม่สามารถอัดตรงหน้าจอได้ตัวที่เป็นการถอนนะจะขึ้นสีดำนะเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูแล้วกันภาพก็เป็นประมาณนี้นะครับตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญนะหรืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแอปนี้เป็นแอปทดลองก่อนเปิดตัวการถอนนะครับจะมีทั้งหนึ่งบาทนะที่เราได้ทำการเล่นไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับเราได้ทำการถอนไปแล้วและมี ห้าพัน บาทที่เรามีอยู่นะครับที่จะต้องทำการถอนและมี หนึ่งหมื่น บาทซึ่งตรงนี้นะครับมีคนรีวิวก่อนหน้านี้เม้นให้เราฟังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาบอกไว้ว่าถ้าเราทำการถอนนะครับจะถึง ห้าพัน บาทแล้วนะเหรียญจะน้อยลงเรื่อยๆหลังจากนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับทำการกดคลิกถอน ห้าพัน บาทจะต้องรอคิวซึ่งคิวตรงนี้นะครับรอนานมากๆเป็นเดือนนะทุกคน เป็นเดือนนะซึ่งตรงนี้นะครับผมว่าไม่น่าคุ้มอ่ะไม่น่าคุ้มนะครับบางทีมันอาจจะจ่ายหรือไม่จ่ายเพื่อนๆก็ได้ใช้ระยะเวลานานนะครับไม่ค่อยคุ้มและแต่ละครั้งที่เราสะสมคะแนนจะต้องทำการดูวิดีโอทุกครั้งเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูนะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เราได้ทำการถอนไป หนึ่ง บาทไปก่อนหน้านี้ก็ยังสามารถจ่ายอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็น ห้าพัน บาท ตรงนี้ผมไม่ฟันธงนะครับว่าจะจ่ายจริงเพราะใช้ระยะเวลาในการต่อคิวนานมากๆ บางคนนะครับอาจจะเป็น สองถึงสาม เดือน ซึ่งตรงนี้นะครับอาจจะโดนบิดไปแล้วนะครับ หรือไม่จ่ายไปแล้ว แอปนี้เป็นแอปทดลองก่อนเปิดตัว ผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆจะทำการเล่นนะก็ทำการดาวน์โหลดหลังจากนั้นถอนแค่ หนึ่ง บาท แล้วก็ลบทิ้งเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวที่เป็น ห้าพัน บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท ครั้งแรกนะครับ เราจะได้คะแนนง่ายมากๆ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะได้คะแนนยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการถอนนานพอสมควร และไม่การันตีว่าจะถอนได้ไหม ไม่ฟันธงนะ สำหรับใครที่จะทำการเล่นก็ลองพิจารณาดูดีๆแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่เราจะทำการเล่นต่อสำหรับการถอนเงินสำหรับแอป cashtree นั่นเอง โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้กันด้วย คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ